สารพัดเมนูอร่อยทำกินกับ Ann วันนี้นี่เลยค่ะ ต้มยำไก่สูตรน้ำข้นสูตรเด็ดเคล็ดลับของ Ann มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมเราไปทำด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาเจอกับสารพัดเมนูอร่อยทำกินกับ Ann อีกแล้วนะคะ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นตามต้นคลิปเลยค่ะ เมนูวันนี้เป็นเมนูสุดแซ่บของ Ann นั่นก็คือต้มยำไก่สูตรเด็ดจริงๆค่ะ อยากจะแบ่งปันให้ท่านผู้ชมนะคะ เป็นความโชคดีที่ร้านขายเนื้อค่ะ เขาต้องการต้มยำให้พนักงานของเขาอะนะคะ เลยอยากให้ Ann ทำต้มยำไก่ให้ทานค่ะ วันนี้ Ann เลยจัดเมนูนี้และแบ่งปันสูตรเด็ดของ Ann ให้ท่านผู้ชมได้ลองไปทำทานด้วยกันและอร่อยด้วยกันนะคะแซ่บเวอร์อร่อยเวอร์จริงๆค่ะค่ะ เราไปดูวัตถุดิบในการทำต้มยำไก่สูตรอร่อยของ Ann กันค่ะว่ามีอะไรบ้างแล้วเราไปเริ่มต้นลงมือทำด้วยกันค่ะ ทราบวัตถุดิบทั้งหมดไปแล้วนะคะ เรามาเริ่มต้นลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะนำหม้อตั้งไฟเลยค่ะ จากนั้นนำน้ำใส่หม้อนะคะ ก็ปิดฝาแล้วรอแป๊บนึงนะคะ น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เติมข่าลงไปค่ะท่านผู้ชม ใส่รากผักชีลงไปนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยตะไคร้ค่ะ เราก็จะต้มตัวของเครื่องเทศก่อนนะคะ ให้รสชาติกลิ่นออกมานะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเติมเครื่องปรุงกันค่ะท่านผู้ชมคะเมื่อต้มเครื่องเทศได้ที่แล้วนะคะ กลิ่นหอมนัวๆกันเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราของ Ann ใส่เครื่องปรุงก่อนเลย เพื่อให้น้ำปรุงมีรสชาติกลมกล่อมเลยนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ตัวของน้ำพริกเผาค่ะ ใส่น้ำพริกเผาลงไปค่ะ กลิ่นหอมยั่วยวนมากเลยค่ะท่านผู้ชมสีสันก็จะออกมาสวยงามตามสีของน้ำพริกเผาเลยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อใส่เครื่องปรุงไปแล้วนะคะ รวมทั้งเครื่องเทศที่เราต้มไว้ก่อนหน้านี้กลิ่นหอมโชยโหยหวนเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ปิดฝารอให้น้ำเดือดอีกรอบแล้วเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปในการปรุงกันค่ะค่ะ ตอนนี้น้ำต้มยำก็เดือดแล้วนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะสีสันสวยงามน่าทานมากๆเลยทีเดียวค่ะ จากนั้นนะคะนี่คือเคล็ดลับของ Ann นะคะทำน้ำต้มยำให้เรียบร้อยก่อนเลยค่ะ ปรุงให้เสร็จเรียบร้อยเพื่อน้ำต้มยำมีรสชาติลงตัวแล้วเราก็ถึงจะได้เติมเนื้อไก่หรือเนื้อสัตว์ต่างๆ ที่ท่านผู้ชมต้องการจะทำนะคะ ใส่ลงไปเพื่อจะให้รสชาติของเนื้อเขาได้รสชาติจากน้ำปรุงเข้าไปในตัวเนื้อได้อย่างกลมกล่อมลงตัวค่ะแบบนี้เลยนะคะ Ann จะไม่คนเลยนะคะ เพราะว่าจะไม่ให้มีกลิ่นคาวแล้วให้เขาสุกด้วยตัวของเขาเองค่ะ จากนั้นก็ปิดฝานะคะ เราต้มอีกประมาณ1นาทีค่ะ ก็คือประมาณน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเรามาดูและเรามาทำต่อกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะน้ำต้มยำรวมทั้งไก่ที่เราใส่ลงไปนะคะ เดือดเรียบร้อยนะคะสำหรับไก่เขาจะสุกเร็วค่ะ หลังจากเดือดแล้วนะคะ ง่ายๆค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับของ Ann นะคะท่านผู้ชมอย่างที่เห็นเลยค่ะ ตัวของเนื้อไก่นะคะน้ำต้มยำเนี่ยเขาก็จะเข้าไปในเนื้อไก่ก็กลมกล่อมลงตัวเลยนะคะเคล็ดลับของ Ann ตามนี้นะคะ นี่เลยค่ะแล้วค่ะท่านผู้ชมจากนี้นะคะ เราก็จะใส่เห็ดลงไปค่ะ Ann ใส่แชมปิญองนะคะ จะใส่เห็ดฟางหรือว่าเห็ดอย่างอื่นก็ได้นะคะค่ะหม้อใหญ่เลยค่ะ สูตรนี้สูตรเด็ดเคล็ดลับของ Ann ทานได้ 5-8 คนทีเดียวค่ะ เพราะว่าเขาสั่งให้ Ann ปรุง8 คนนะคะ เจ้าหน้าที่ของเขา 8 คนค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะท่านผู้ชม Ann ก็จะปิดฝาค่ะ รอให้เดือดอีกครั้งนึงแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลงานหลังจากนี้ว่าจะทำอะไรต่อไปค่ะ ปิดฝาค่ะ ค่ะเดือดเรียบร้อยนะคะ มาดูผลงานกันค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชมเรียบร้อยค่ะท้ายนี้นะคะอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ สูตรของ Ann Ann ก็จะใส่ใบมะกรูดตอนนี้ค่ะ เพื่อยังให้คงความหอมสดของใบมะกรูดนะคะ แล้ว Ann ก็จะใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ตามไปด้วยนมที่เราเตรียมไว้เลยค่ะท่านผู้ชมหนึ่งหม้อเต็มๆนี่คือสูตรน้ำข้นที่อร่อยลงตัวมากๆเลยนะคะ ตามนี้เลยค่ะเร่งไฟให้ร้อนสุดเลยค่ะ แล้วก็รอให้เขาเดือดอีกรอบหนึ่งเป็นอันว่าเสร็จนะคะท่านผู้ชมนี้ค่ะต้มยำน้ำข้นสูตรอร่อยหอมหวนชวนรับประทานและรสชาติอร่อยสุดยอดแซ่บเวอร์ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เคล็ดลับในการรับประทานนะคะท่านผู้ชมค่ะตัวของน้ำมะนาวนะคะ ต้นหอมผักชีแล้วก็พริกขี้หนูนะคะ เราค่อยเติมตอนที่จะรับประทานค่ะ เพื่อยังคงรสชาติความหอมแล้วก็กลมกล่อมลงตัวนะคะ ถ้าเติมไปก่อนรสเขาก็จะเฝื่อนนะคะ นี่คือเคล็ดลับที่มาแบ่งปันกันค่ะสำหรับสูตรต้มยำสูตรน้ำข้นของ Ann ค่ะ เห็นไหมคะสีสันหน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ Ann จะคนให้ดูนะคะหนึ่งหม้อพอดีเลยค่ะน่าทานมากเห็นไหมคะ หอมด้วยค่ะท่านผู้ชมคะเราให้เดือดแล้วเดี๋ยวจะนำไปตักใส่ถ้วยแล้วก็รับประทานชิมรสชาติด้วยกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เดือดเสร็จเรียบร้อยค่ะ ผลงานต้มยำสูตรน้ำข้นสูตรอร่อยเหาะของ Ann ค่ะ อย่างที่เห็นเลยค่ะน่าทานมากๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะ Ann ก็จะใส่ต้นหอมลงไปค่ะหนึ่งหม้อเต็มๆเลยค่ะท่านผู้ชม ส่วนผักชี Ann ก็ค่อยใส่ตอนที่เรารับประทานนะคะ เพราะว่าเขาสลดง่ายค่ะ นี่ค่ะ คนเบาๆนะคะหม้อของ Ann บรรจุพอดีตามสูตรอัตราส่วนที่ได้แนะนำท่านผู้ชมเลยนะคะ ท่านผู้ชมเห็นเลยนะคะนี่ค่ะ ก็ยังคงความเขียวสวยงามนะคะของผักอยู่ เรียบร้อยค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยว Ann จะตักใส่ถ้วยแล้วให้ดูผลงานแล้วเราไปชิมรสชาติอันกลมกล่อมด้วยกันค่ะ มาค่ะ พร้อมแล้วตักใส่ถ้วยค่ะ เตรียมถ้วยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หอมสุดยอดค่ะ ต้มยำเนี่ยถ้าถึงเครื่องเทศนะคะ แล้วก็อัตราส่วนของเครื่องปรุงที่ลงตัว รสชาติจะอร่อยมากๆนะคะ นี่เป็นเมนูที่ขึ้นชื่อมากๆเลยนะคะสำหรับอาหารไทยนะคะ ที่ชาวต่างประเทศชอบมากๆค่ะ นี่ค่ะ ต้มยำน้ำข้นสูตรเด็ดแซ่บเวอร์ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เรามาเติมแต่งรสชาติด้วยน้ำมะนาวนะคะ เปรี้ยวขนาดไหนแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบเลยค่ะ รสแซ่บๆค่ะนัวลงตัวนะคะ เคล็ดลับความหอมอร่อยใส่น้ำมะนาวที่หลังนะคะ รสจะได้ไม่เฝื่อน แล้ว Ann ก็จะเติมพริกลงไปค่ะ นี่ค่ะตามนี้เลยนะคะ ตัวน้ำต้มยำเนี่ยเขาก็จะมีรสชาติเปรี้ยวจากน้ำมะขามเปียกอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ แซ่บเวอร์อร่อยเวอร์ค่ะ สูตรนี้แน่นอนค่ะ แล้ว Ann ก็จะใส่ ผักชี โรยหน้านิดนึงค่ะ เพื่อเติมแต่งสีสันเมนูอร่อยของเราค่ะ ลงตัวมากๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต้มยำน้ำข้นสูตรแซ่บค่ะท่านผู้ชมคะแล้ววันนี้นะคะ ต้มยำน้ำข้นสูตรเด็ดแซ่บเวอร์ของ Ann ก็เสร็จเรียบร้อยอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นผลงานเลยค่ะ สูตรนี้รับประกันความอร่อยแน่นอนเสร็จแล้วเรามาชิมกันค่ะ ให้ท่านผู้ชมได้น้ำลายไหลยั่วๆกันไปค่ะ กลมกล่อมนัวมากค่ะท่านผู้ชม สูตรของ Ann ใส่นมข้นแล้วมีความกลมกล่อมเพิ่มขึ้นค่ะขาวข้นหวานมันเลยค่ะ สุดยอดค่ะสุดยอด ลงตัวที่สุดเลยค่ะ ว้าว สูตรของ Ann เป็นสูตรที่ลงตัวและรับประกันความอร่อยแน่นอนท่านผู้ชมลองไปทำทานนะคะ ต้มยำไก่สูตรน้ำข้นสูตรอร่อยสูตรเด็ดค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับวันนี้ Ann ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ จะได้ดูค่ะคลิปหน้าสารพัดเมนูอร่อยมีเมนูอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ลองไปทำทานกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ Ann ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย